ครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับ เราก็มาอยู่กันที่อ่าวไร่เลนะครับ หรือว่าหาดถ้ำพระนางแล้วนะครับ เมื่อกี้ที่ เราอยู่กันบนเรือนะครับ แล้วก็เราก็ว่ายน้ำมาจนถึงฝั่งนี้ก็สักประมาณ150 เมตรได้นะครับ แล้วก็ณตอนนี้บนชายหาดอ่าวพระนางเนี่ยจะไม่มีคนเลย วันนี้นะครับเป็นวันที่ 12 ซึ่ง ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของวันหยุดยาวนะครับ ซึ่งหลาย ๆ ท่านอาจจะมาเที่ยวที่ อ่าวไร่เลแห่งนี้นะครับ ก็จะขอแนะนำว่าการเที่ยวที่อ่าวไร่เลนะครับ ก็อย่าลืมที่จะมาแวะชมหาดถ้ำพระนางนะครับ เพราะว่าหาดเนี้ยมีหินงอกหินย้อย และมีถ้ำที่สวยงามมากเลยนะครับ เราก็ดูบริเวณชายหาดนะครับว่า สวยงามมากขนาดไหนนะตอนที่ไม่มีคน ซึ่งถ้าใครอยากจะมาช่วงที่ไม่มีคนนะครับ เราก็จะต้องมาช่วงประมาณเช้าประมาณเนี้ยประมาณ8 โมง หรือว่า7 โมงกว่าๆได้เลยนะครับ เพราะว่า ทัวร์เนี่ยจะเริ่มสตาร์ทกัน ประมาณ เวลา9 โมงนะฮะ ซึ่งจะมาถึงนี่ก็ประมาณ9 โมงครึ่งคนก็จะเต็มชายหาดเลยครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูว่าในถ้ำของถ้ำพระนางเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็ มีอะไรที่น่าสนใจของที่นี่บ้างนะครับ ไปกันเลยครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่นะครับ แล้วก็ ถ้ากลับไปแล้วได้สิ่งนั้นนะครับ ก็จะต้องถวายประหลัดขิก ให้กับ เจ้าหญิงที่อยู่ในถ้ำแห่งนี้นะครับผม แต่อันนี้อันใหญ่มากเลยนะครับ แสดงว่าคนที่ได้เนี่ย ต้องแบบว่า ต้องสมปรารถนามากแน่นอนถึงจะ ถวายอันใหญ่ขนาดนี้ได้ จุดต่อไปที่ผมจะพาเพื่อนๆไปนะครับ ก็จะต้องเดินมา ข้างๆกับภูเขานะครับ ริมภูเขาซึ่งเราจะไปที่ถ้ำอีกถ้ำหนึ่งกันนะครับ ซึ่งมันจะเป็นถ้ำที่ เราสามารถไปเฉพาะตอนน้ำลงได้เท่านั้นนะครับ เพราะว่าตอนน้ำขึ้นเนี่ยน้ำก็จะสูงประมาณ ตรงนี้เลย ซึ่งทำให้ตรงเนี้ยจะลึกมาก ถ้าใครว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ยก็จะหมดสิทธิ์ที่จะมาถ้ำนี้เลยนะครับ แต่ตอนเนี้ย น้ำลง ซึ่งวันนี้เป็นเช้าของวันที่ 12 นะครับ 12 เมษายน เราก็จะไปสำรวจ ถ้ำที่อยู่ในนี้กันว่าเป็นยังไงบ้าง ก็ระหว่างทางนะครับ เราก็จะมีหินงอกหินย้อยนะครับ ให้เราได้เห็นทั่วๆไปเลยนะฮะ การเดินตรงนี้นะครับก็ต้องระวังหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าใครตัวสูงเนี่ยอาจจะชนได้นะครับ แล้วก็พยายามระวังหอย ทางใต้เรียกว่าหอยตีเตบนะครับ ระวังหอยตีเตบเนี่ยจะบาดเอา เพราะว่า คือถ้าบาดเนี่ยมันอาจจะหายยากนิดนึง เพราะว่ามันอาจจะมีเชื้อโรคอยู่ด้วยนะครับผม โอเค นู่นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปทางนู้นแล้วก็ขึ้นไปด้าน ภายในถ้ำนี้นะครับก็ไม่ได้น่ากลัวเหมือนถ้ำที่แบบมืดทั่วๆไปนะครับ ก็จะมีหินงอกหินย้อยนะครับ ที่ ประดับประดา สวยงามในถ้ำนี้นะครับ แล้วก็จะมีค้างคาวบางส่วนนะครับ จุดนี้นะครับก็จะมีคน ที่เขามาปีนผากันนะครับ ซึ่งณตอนนี้ก็ยังไม่มีใครตื่น แต่ก็ถ้าอีกสักประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงอาจจะเริ่มมี คนมาปีนผา ก็ บริเวณถ้ำนะครับ ก็จะ ครับเพื่อนๆเราก็รอดมาได้แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับไปที่ชายหาดของ หาดถ้ำพระนางนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับไปเรือกันก่อนเผื่อถ้าจะมีลูกค้ามาด้วยเดี๋ยวผมก็จะเอาไฟฉายมาด้วยเพื่อจะพาเพื่อนๆเนี่ยเข้าไปดูในถ้ำอีกทีนึงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันอีกรอบนึงนะครับ